สวัสดีค่ะทุกคนว่ามาแล้วหมายกระจ้ามาพบกับพระวาในช่อง Pajanina นู่นจ้ะ เต็มหลังรถจ้ะ ออกเดินทางแล้ววันนี้เรากำลังจะไปสายจังหน่อย ตอนนี้เวลา อีกสี่นาทีจะสิบเอ็ดโมงทุกคนถ้าเพิ่งตื่นเมื่อคืนมานอนไม่หลับ นอนตอนตีสี่ครึ่ง ก็เลยตื่นสายก็เลย นั่นแหละจ้ะไม่รีบไม่รีบเพราะเราไม่ได้ไปเล่นน้ำนี่แล้วเราจะไปทำบุญ ก็นั่นแหละออกจากบ้านแล้วจ้ะเมื่อกี้นี่เองก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดู ปลายทางเราคือ
ชนบท
อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ไปข้างคืนเนาะ ก็เดี๋ยวจะไปนอนตรงไหนยังไม่รู้เลยจะนอนบ้านพ่อบ้านแม่หรือว่าจะออกไปนอนนายังไม่รู้เลยนะ แต่ก็เดี๋ยวดูแล้วแต่สถานการณ์จ้ะ คนกับรถคนเดิมโชเฟอร์ของเรา ไม่กล้องวันนี้มันมืดๆว่ะ ต้องซื้อใหม่จริงแล้วแหละพ่อ
รถยังใหญ่
ซื้อ iPhone เขาหน่อย iPhone สิบห้า
รถยังใหญ่
พ่อเขาอยากได้ iPhone สิบห้าใหม่
สิบสี่ครึ่งเลย
สี่ครึ่งอะ อ๋อพ่อซื้อ iPhone สิบสี่ให้เขาหน่อยนะ
สิบสี่หรือสิบห้า
สิบสี่ นะ
ไม่รอสิบห้ารอไม่ได้
มันพังแล้วนี่นะ โอเค
รอสิบแปด รอสิบแปดไหม
สิบแปดรายงานสถานการณ์ตอนนี้ก็คือรถยังเยอะอยู่นะทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูแป๊บหมุนกล้องหมุนกล้องเราไปสินไหนมา มีสภาพ ยังมีรถอยู่นะเมืองคนใช้เวลาเดินทางกี่นาทีพ่อ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงนานแท้กี่กิโลเนี่ย
ร้อยโล
หนึ่งร้อยกิโลยังสองชั่วโมง ปฏิโทโถโถข้างทางก็ทุเรียนนะจ๊ะเยอะแยะเลย
ซื้อขนาดเดียว สตรอเบอรี่
ดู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  ก็ยังมีรถบางคนเขายังไม่ไปนะเพราะว่าวันนี้วันที่ สิบสามกำลังเริ่มต้นวันแรกทุกคน ฝั่งนู้นก็จะไม่ค่อยมีรถ ขนาดโอ้ทุเรียนเยอะมากเลย ทุเรียนทุเรียนขายสองข้างทางแบบเยอะ แบบนี้ เดี๋ยวอย่าลืมเนาะสวัสดีปีใหม่ทุกคนก่อนเด้อปีใหม่ไทยเนาะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงรวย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 นะจ๊ะปีนี้รวยไม่อะไรหรอกสุขภาพดีเนี่ยคือที่หนึ่งนะ ถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรงนะทุกคน ตังยังไงเราก็หาได้ถ้าเราไม่ขี้คร้าน จริงๆอันนี้มันคือเรื่องจริงจะไปนั่งอธิษฐานให้แต่รวยแต่รวยแต่ว่าโอ้โหรวยแล้วก็นอนสมอยู่โรงพยาบาลนี่ก็ไม่ได้เรื่องนะ นั่นแหละเอาเป็นว่ามีความสุขสนุกสนานกับเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ นั่นแหละ แพทจะเดี๋ยวพอไปถึงแพทก็จะอัพคลิปวันแพทจะพยายามถ่ายคลิปให้ได้เยอะๆเพราะว่าแพทจะเป็นคนขยันแล้ว <laughs> บุย ตายแล้ว เออ เอฟ ซี บอกว่าแพรว่ามึงถ่ายวันละแปดคลิปกูก็ดู ก็จะหาถ่ายขนาดนั้นก็จะไม่ได้ทำไม่เลยดิ นั่นแหละทุกคน ก็รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ถึงบ้านหมดแล้ว
เขาถึงบ้านกันหมดแล้วเขาเมากันแล้วป่ะนี้ ใครเล่นน้ำสงกรานต์ก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะทุกคนเนาะอย่า ประมาทเด้อเมารถแล้วก็อย่าเมารถเมาเหล้าแล้วก็อย่าขับรถเด้อมันอันตราย จริงสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศก็ ไม่ต้องเล่นจ้ะ <laughs> ดีแล้วมัน ของดีเมืองพลเด้อหม่ำเด้อเดี๋ยวแพทจะจะไม่รู้จะได้ซื้อกลับมาไหมนะเขาอาจจะอยู่
อยู่ชัยวัฒน์
เออนั่นแหละเดี๋ยวรอดูก่อนว่าฉันจะได้ซื้อมาไหมแต่ไปไปรอบที่แล้ว ก็ไอ้นี่นะ ซื้อมาอร่อยดี ก็นั่นแหละ บอกใครยังไม่รู้เนาะว่าละใครเป็นญาติใครอยู่บ้านไม่ใช่เป็นเป็นบ้านของ พ่อแม่บุญธรรมของคุณสามีนะจ๊ะ เพราะว่าหลายๆคนติดตามก็จะงงว่าอะไรวะบ้านสรุปว่าบ้านพ่อแม่มึงอยู่หนองบุญนาคหรืออยู่ไหน อยู่ หนองบุญไม่ใช่สิ หนองบุญมากบ้านพ่อ พ่อแม่แพร แล้วก็บ้าน พ่อคุณชาย บ้านแม่คุณชายอยู่อีกอำเภอหนึ่งจ้ะ แล้วก็อยู่ขอนแก่นก็เป็นพ่อแม่บุญธรรมเขา ประมาณนั่นประมาณนั่นพ่อแม่เยอะเหลือเกิน เหนื่อย นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวให้ใกล้ๆถึงแล้วไปถ่ายให้ดูอีกแล้วก็อาจจะไลฟ์สดไปเรื่อยๆก็ได้ คิดว่าน่าจะไลฟ์สดแหละจะไปขอพอห่อเข่ามาด้วยทุกคน คุณชายห่อข้าวมาให้ด้วย ห่อข้าวคลุกน้ำพริกมาให้เมียด้วยล่าสุดอะ ได้หนังสือไหมล่ะ เตรียมข้าวกล่องไปให้ ให้เมียด้วยนะ มีข้าวอันนี้ไปชอบกินข้าวคลุกกับน้ำพริก แคบหมูน้ำพริกอะไรเนี่ยพ่อ
พริกปลาป่น ยายดวงหมดแล้ว
เอาเหรอ
บอกยายดวงเลย
บอกยายดวงเลยพริกปลาป่นอ๋อ ได้อยู่นะอร่อย เพราะว่า กลัวว่ารถมันจะเยอะแล้วก็ไปจอด ข้างทางอะไรเงี้ยมันส่วนมากร้านอาหารข้างทางมันไม่อร่อยเลยนะ
เดี๋ยวก็ตักกินเลย
เอออันนี้คือหิวตักกินเลยนั่งน่ารักนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นนั่งตะมุตะมีมันยังไงนั่งน่ารักจริงนะ เออห่อเข่าให้เมียเอาเถอะ นั่งเฝ้าเมียให้เมียตื่นก่อน นั่งอยู่กับเมียเธอไปไหนมา
ทำงานบ้าน
เธอทำอะไร เมียนอน เก็บพุงเก็บผ้าเรียบร้อยจัดกระโปรงกระเป๋านะจ๊ะ ทีนี่ตื่นมาแต่งตัวมาเลย รถมาแล้ว ไม่ใช่ดอกแพทตื่นสายเพราะว่าแพทนอนดึกแพทนอนเช้าอ่ะเช้าแพทนอนไม่หลับ ก็นอนทำนู่นทำนี่ไปดูคลิปดาอะไรดาไป สรุปว่าตีสี่ครึ่ง มันก็ตื่นแต่เช้าไง มันก็เลยเอออุ้ยหมด นั่นแหละ หลังรถเกิด พ่อหมวกแม่อยู่ไหนวะ อะไรเออ ก็จะมีอุปกรณ์เราไม่รู้ว่าจะยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่กี่วันจะอยู่คืนนึงหรือว่าสองคืนนะนี่ยังไม่สรุป เขามีงานทอดผ้าป่ากันเนาะเราจะไปทำบุญอะไร แก่แล้วจะไปเล่นน้ำสงกรานต์เยอะๆเหมือนวัยรุ่นก็ไม่ได้นะ มันไม่ซ้ายอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ล่าสุดนี่ยังทำตัวไม่ถูกเลยนะทุกคน ว่าต้องทำว่าต้องต้องทำแบบไหน เอาจริงว่าไม่เคยเล่นน้ำสงกรานต์ไม่เคยอยู่ในเทศกาลเทศกาลสงกรานต์ไม่เคยอยู่ในหัว แต่ก็ ดู ขนาดรถแห่ไว้เต้นมาแล้วเนาะ
วันนี้แห่พระป่า
พรุ่งนี้ก็จะไปแห่ผ้าป่าจ้ะ
รอบหมู่บ้าน
อืมพรุ่งนี้ก็จะมีเสือลายดอก เสือลายดอก
รีบไปเรียบร้อย
นั่นดิมันต้องอย่างนั้นแหละมันเป็นผัวน่ะ รีดพงรีดผ้าให้เมียเด็ จัดกระโปรงจัดกระเป๋าเด็ เป็นสามีที่น่ารัก เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยว follow เขาให้ ว่าดีเด็ด นี่ไหม
อันหลังดีกว่าไม่เอาลูก
โอ้ย ใจเย็นเราอะ ส งามงาม นี่แหละทุกคนเดี๋ยวอีกสัก สองชั่วโมงก็คงถึงเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งให้เริ่มหิวข้าวแหละเดี๋ยวไปจะไปไลฟ์สด กินข้าวดีกว่า เอาตื่นมาก็หิวเลยละ
มีแคบหมูแซ่บ
โอ้เล็บก็ไม่ได้ทำ ป้าทำ ลืมทำเล็บนะเนี่ย อาจจะทำแต่เมื่อคืน อันนี้เราถึงไหนจอหอเหรอ
ชัว
บ้านไผ่เมืองพล ใครอยู่แถวนั้นก็มาหาพระวาได้เด้อวัดอะไรนะพ่อ จำชื่อวัดไม่ได้เลยชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
เหล่าเหนือ
บ้านเหล่าเหนือเหรอ อำเภอเมืองพลเหรอ
อำเภอชนบท
อำเภอชนบทเหรอ อืม โอเคโอเค นอนเถอะจ้ะเดี๋ยวไปเจอกัน ที่ขอนแก่นจ้า คลิปนี้พาวาไปก่อนเลยเด้องั้น เขาไปเจอกันในไลฟ์สด เอ๊ะอันนี้อะไรบ้านเอื้ออาทรเหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้มันหลังใหญ่
เท่ากันนั่นแหละ
มันมองแลดูหลังใหญ่กว่าบ้านที่โชคชัย
ก็ต่อ ก็ต่อ
ฮะ หน้ามันกว้างกว่า โอเคโอเคไปแล้วทุกคน ไปบายบายจ้า สวัสดีค่ะ